มีเรื่องมาแจ้งให้ทราบนะครับ วันที่ สิบสอง ตุลาคม หกแปด นี้ตั้งแต่ สิบ โมงเป็นต้นไป จังหวัดสระแก้วซ้อมแผนอพยพประชาชนอำเภอติดชายแดน ไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ เรื่องนี้ทางผู้ว่าสระแก้วคุณปริญญาก็บอกครับ ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันไม่มีใครรู้ได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ สิ่งสำคัญที่สุดคือการเตรียมความพร้อม การพูดคุยการวางแผน โดยมีการกำหนดไว้แล้วว่าหมู่บ้านไหนไปจุดไหนโดยหน่วยงานราชการทุกฝ่ายก็คาดหวังให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุด ทั้งกระบวนการในการอพยพ อยากให้มีความปลอดภัยตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง และเชื่อมั่นว่าคนที่เคยอพยพก็จะเข้าใจดีครับ ถึงน้ำใจคนไทยว่าที่ศูนย์พักพิงมีความปลอดภัย มีความพร้อมในการดูแล คอยอำนวยความสะดวก ทางงบประมาณจากภาครัฐ และน้ำใจจากคนไทยที่หลั่งไหลเข้ามาช่วย ให้คนชายแดนผ่านพ้นไปได้ โดยการซักซ้อมแผนอพยพในวันที่ สิบสอง ตุลาคม หกแปด นี้ครับ ก็จะมีเหตุการณ์สมมุติขึ้น แล้วจะเปิดสัญญาณเตือนภัยความไม่สงบ และพี่น้องประชาชนจะอพยพไปยังจุดพื้นที่ปลอดภัยที่ทางจังหวัดกำหนดเอาไว้ จากนั้นลำดับเหตุการณ์ให้สถานการณ์ขยายตัวมากขึ้น ประชาชนในอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว จะมีผู้นำชุมชนทำหน้าที่รวบรวมชาวบ้านไปยังศาลากลางบ้าน เพื่อรวมตัวและอพยพ โดยรถที่สนับสนุน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ จากนั้นจะลำเลียงชาวบ้านไปยังพื้นที่ปลอดภัย นั่นคือศูนย์พักพิงที่กำหนดไว้ ซึ่งมาตรการที่กำหนดขึ้นในการซ้อมแผนอพยพในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ จะเป็นการถอดบทเรียนจากการอพยพครั้งที่ผ่านมา ซึ่งยังคงเน้นย้ำการไม่ตื่นตระหนกของชาวบ้าน และการอพยพที่เป็นระเบียบ มีความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นสำคัญครับ